หอดร้านเฮ็ดหยังบัด
ต่อมาขอต่อมา
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เพจของอ้อมวิรยาชวนเที่ยวนะคะ มื้อนี้อ้อมวิรยาชวนเที่ยวนะคะ มื้อนี้พามาเที่ยววัดภูทองเทพนิมิตรนะคะ อยู่ตำบลทับกุงอำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานีบ้านเฮานี่เองนะคะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งบรรยากาศเด้อค่ะว่าตอนแลงบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งบรรยากาศนะคะ วัดนี้มีหลวงพ่อทันใจนะคะ ที่เฮามากราบแล้วก็สักการะบูชานะคะ มื้อนี้นะคะ เพจอ้อมวิรยาพาเที่ยว สิถ่ายเบิ่งบรรยากาศบรรยากาศให้เบิ่งว่า นักท่องเที่ยวก็หลายนะคะ มื้อนี้มาหลายค่ะ หลายเป็นพิเศษเลยเพราะว่าอากาศดีมากๆเลยนะคะเนี่ยค่ะ มาทำบุญกันได้เด้อ มาทำบุญกันได้นะคะอยู่หนองแสงนะคะ วัดภูทองเทพนิมิตรนะคะ อ้อมชวนเที่ยวมื้อนี้ก็คือพามาวัดอ่าภูทองเทพนิมิตรนะคะ มีมีระฆังให้ให้ให้ละให้ตีนำเด้อค่ะ มีระฆังให้ตีพร้อม บรรยากาศยามมื้อแลงดีมากๆเลยนะคะ บรรยากาศยามมื้อแลงดีมาก เชิญชวนให้ชาวอุดรมาเที่ยวกันนะคะ จังหวัดจังหวัดอุดรมีหม่องเที่ยวมากมายเลยนะคะสำหรับสำหรับอุดรธานีนะคะบ่ว่าสิเป็นวัดบ่ว่าสิเป็นคาเฟ่นะคะ อ้อมชวนเที่ยวก็สิพาไปเบิ่งเทื่อละหม่องนะคะเทื่อละหม่องเทื่อละบ่อนนะคะ ว่าหม่องใดเป็นตาเที่ยวหม่องใดเป็นตาเป็นตาพาไปก็สิรีวิวให้เบิ่งแล้วก็สิชวนพี่น้องมาเที่ยวนะคะ อ้อมวิรยาพาเที่ยวนะคะ เพจตามชื่อเลยเด้อค่ะ เบิ่งค่ะเดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศนะคะคุณนะคะ บรรยากาศ บรรยากาศด้านหลัง สิเดินขึ้นบันไดมาก็ได้นะคะ หรือว่าสิขับรถมาก็ได้เด้อพี่น้อง เอาที่พี่น้องสะดวกนะคะ แม่นผู้ใดล่ะนี่แม่นผู้ใดแม่นผู้ใดล่ะนี่
เธอจะขี่รถลงไปข้างล่างไหม
ฮะ ใช่ก็ขี่ดินะคะ มากับเพื่อนนะคะ เพื่อนซีนะคะ
สาวเจนอีสานบ้านเฮาค่ะ
ค่ะ มาเฮ็ดเพจคือกันค่ะ
นี่เกี่ยวกับเขาว่าไปกันเธออย่างนี้เธอเขาว่าไป
ฝากติดตามด้วยนะคะ อ้อมวิรยาชวนเที่ยวนะคะ เพจของอ้อมเองนะคะ มื้อนี้มาพามาเที่ยววัดภูทองเทพนิมิตรถ้าติดตามนะคะ ว่าอีพี่หนาอ้อมสิพาไปเที่ยวไสมื้อนี้สวัสดีค่ะ
อุ้ยหอมมวนใช่ปะ
บ๊ายบาย